คนอยู่ในเหตุการณ์ชี้จุดถูกหรือเปล่าเหมือนน้องแตงโมเงี้ย
อืม
ถ้าชี้จุดถูกมันก็โอเค น่าจะหาเจอได้เร็ว
ไว
ใช่ครับเพราะยิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย อ่ามันมีน้ำกระแสลงมาขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ไม่น่าไม่น่า ไม่น่าหายาก
อืม
ครับ
นี่ชี้ชี้ไม่ถูก
ก็ชี้กันไม่รู้ชี้กันยังไงวันแรก
ชี้ไปโน่นชี้ไปนี่
ผมดูในคลิปก็ชี้ไปทางนู้นคนทางนี้คนทางนี้คนหนึ่ง แต่วันที่ที่มาดำผมแค่มาดำเก็บหลักฐานไม่ได้มาดำดำศพน้องแตงโมนะครับเพราะว่าเขาจะมีหน่วยงานมูลที่เขาทำกันอยู่
ครับ อืมอืม
นะก็มีคุณอาจเชิญเราเข้ามาเก็บพวกพยานหลักฐานต่างๆที่สงสัย
ครับ
ครับคือแบ่งหน้าที่กันทำ
ครับ ครับ ในในในประเทศเรานะครับมีหน่วยงานที่ดำน้ำจิตอาสาแบบพี่นี่มากไหม เท่าที่พี่อยู่ในวงการเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนหลังเนี่ยพอเกิดเหตุที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยแต่ละหน่วยงานเริ่มเริ่มตื่นตัวเริ่มเริ่มตื่นตัวแล้วก็เริ่มส่งส่งไปฝึกมาฝึกที่ผมก็เยอะฝึกกับทหารเรือก็เยอะ
ตื่นตัว ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะมีบริษัทเอกชนพวกสมาคม สมาคมแต่ละสมาคมต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีศูนย์ฝึกของเขาเขาจะไปเรียนระดับ Open Advanced Rescue อะไรพวกเนี้ยเรียนไปเรื่อยๆหลายๆหลักสูตร
ครับ
นะครับแล้วแต่ จริงๆแล้วการทำงานตรงนี้ผมว่าแค่หลักสูตรดำน้ำเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นมันอันตรายการทำงานตรงนี้เป็นอะไรที่เขาไม่ได้สอน
ครับ อืม
Open Water เนี่ยไม่ได้สอนการค้นหาสอนอะไรมากมาย นะต้องไปเรียน
ทะเลก็อย่างหนึ่ง
ทะเล
เขื่อนอย่างหนึ่งแม่น้ำก็อย่างหนึ่ง
ทะเลความหนาแน่นมันจะเยอะกว่าแม่น้ำ
อืม
นะครับการจมตัวก็จะยากนิดนึงแต่ว่าทัศนวิสัยการมองเห็นมันไกลกว่า
อ๋อ
ครับแต่แม่น้ำเนี่ยมันมองไม่เห็นมองได้แค่นี้แค่นี้ฮะ คือเราจะไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเรามีอะไรมีตะคัดไหมตะข่ายไหมมีมี กิ่งหนามกิ่งอะไรไหมมี
ไม่รู้อะไรจมอยู่ในน้ำอ่ะ
ก็คือไม่รู้อ่ะควานไปมันก็จะ หรือว่ากระแสน้ำลงไปเราไปติดตะข่ายตะคัดทำไงออกได้อะไรได้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
บางทีก็ต้องถอดชุดทิ้งเอาตัวเปล่าขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้อง
ไปพันกันอยู่นะ
ใช่ไปพันอยู่บางทีแก้ไม่ออก
ไม่รู้ว่า
ก็ต้องถอดชุดออก ถ้าตัดไม่ออกก็ เราก็ถอดชุดขึ้นตัวเปล่า
อืมเอาตัวเปล่าขึ้นก่อน
ใช่
อืมอืมไม่ง่ายเนอะ เพราะว่า
ก็
สภาวะวิสัยไม่รู้เจออะไร
ผมว่าอยู่ที่สติมากกว่าฮะ นักดำน้ำที่เสียชีวิตก็ ถามว่า บางทีก็ panic เสียเพราะ panic นะถ้าเขาตั้งสติอากาศยังมีในปากอยู่เลยป่ะลงไปนานปุ๊บนักดำน้ำช่วยเหลืออยู่ข้างบนเขาก็ลงมาช่วยอยู่แล้ว
แพนิค อื
เพราะนั้นบางทีมัน
ม
panic ด้วยอะไรด้วย
ครับ
บางทีก็ไหลเข้าไปในท่อด้วยอะไรด้วยเนี่ยเกิดวิสัยที่เขาไปช่วยก็มี
ครับการการตั้งสติสำคัญ
หลายเคส สติสำคัญที่สุด
ในใน
ใช่เพราะเรียนเรียนต้องเกี่ยวเรียนกับเกี่ยวโดนพันธนาการโดยอะไรเงี้ยต้องเรียนหมดนะฮะเรียนการแก้ปัญหาใต้น้ำเนี่ยต้องเรียนหมดเพราะเป็นกู้ภัยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ไม่ได้เรียนดำน้ำอย่างเดียวใช้เรียนทฤษฎีแล้วก็ใช้อุปกรณ์อย่างเดียว
ครับ
มันต้องเรียนค้นหาด้วย
เพราะไม่รู้ว่าข้างล่างเจออะไร
ใช่ครับ
ตาข่ายดักปลา
ใช่
เชือก
โอ้เยอะแยะเบ็ดราวเบ็ดอะไรเยอะแยะ
เบ็ดราวรากกิ่งไม้
ใช่ครับ ใช่พอน้ำแรงๆเงี้ยลงไปติดปุ๊บออกไม่ได้แล้ว
อืม
ทำไง วิธีการค้นหาเยอะแยะไปแต่เรามีวิธีการสอนที่ปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
ทำงานไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรฮะตัวเราต้องรอด
ครับ
ง่ายกว่า
สำคัญที่สุด
ใช่
นะครับ
ถ้าน้ำเยอะก็ทางเขื่อนปล่อยน้ำมาเยอะก็ก็อาจจะบอกให้เขาเบาน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆประสานกันอย่างเงี้ยค่อยๆทำไม่ต้องรีบ
อืมอืม กาญจนบุรีเวลาเขาปล่อยน้ำมันแรง
ก็แล้วแต่ถ้าน้ำทะเลหนุนนะฮะน้ำทะเลหนุนก็จะต้องปล่อยมาเยอะ ไม่งั้นพวกเลี้ยงกุ้ง
อ๋อ ราวมาตลอดสี่สิบปี
จริงๆแล้วตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเมื่อเกือบเกือบสามปีที่แล้วผมก็มาเก็บพยานหลักฐานใต้น้ำให้นะครับ
อ๋อ
มาอยู่ฮะ ก็มาสองสองครั้งนะ
ครับ
ซึ่งก็เก็บจุด จุดที่คาดว่าตก จุดที่ลอยจุดที่สงสัย ประมาณนี้ฮะ
ครับ จุดที่ตกนะ เราเก็บอะไร
ก็ เก็บเพื่อไปเปรียบเทียบกับร่างกายของที่ผ่าพิสูจน์ออกมาว่าแตงโมในกระเพาะอาหารในหลอดลมนะมีอะไรบ้าง
อืม
จะตรงกับที่จุดที่ตกหรือเปล่า
อืม
ครับแล้วก็จุดที่สงสัย อาจจะตรงกับตรงนั้นก็ได้ยังไม่แน่เพราะว่าต้องต้องรอดูว่าผลผ่าพิสูจน์เป็นยังไง
ครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าเก็บให้ละเอียดไม่ทิ้งร่องรอย
ครับ
แล้วก็ เวลาเก็บนะครับเราตั้งข้อสังเกตหรือเราหนุนช่วยหนุนช่วยเพื่อที่จะเสริม หลักฐานต่าง
ก็ใช้ประสบการณ์ความรู้ของผมหนุนช่วยด้วยครับเกี่ยวกับคนจมน้ำความลึกระดับสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตร น้ำตื้นน้ำลึกเนี่ยสภาพ อ่ามันแตกต่างกันยังไงครับ
ๆอืม ครับอย่างกรณีของน้องแตงโมเนี่ย เอ่อ ถ้าเขาจมเนี่ยมือเนี่ยเขาต้องไม่กำมันต้องดิ้นรน
คือลักษณะคนตกเรือฮะสมมติว่าตกเรือนะครับ
อ่า
ก็คือทุกคนก็ต้องว่ายน้ำใช่ฮะ
ว่ายน้ำ
จะไม่ตายทีเดียว
จะไม่ตาย
จะไม่จมทีเดียวเพราะน้องแตงโมว่ายน้ำเป็น
อืม อืม
เพราะนั้นก็ต้องพยายามช่วยตัวเองว่ายน้ำก่อนมือจะกำอะไรไม่ได้ฮะ
ว่ายน้ำ อืม
ครับ
แต่กรณีศพของน้องแตงโม กำ
ตรงนั้นผมไม่เห็นนะ
อืมอืมมีหลักฐานบอกว่า
ต้องดูนิติเวช
นิติเวชนะครับมีการกำ
ครับ ครับ
ดินทรายไว้ประมาณนั้นอืมอืม
ครับ ไม่น่าไม่น่ากำได้ฮะ
ครับ ครับแต่ว่าหลักฐานที่เขาเก็บไว้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าจมน้ำปกติคือไม่ได้กำเลยต้องว่าย
ถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำระดับสิบกว่าเมตรตรงที่คาดว่าเป็นจุดตกนะครับตรงนั้นประมาณผมดำลงไปประมาณสิบเจ็ดเมตรถึงยี่สิบเอ็ดเมตรฮะ
โอ้โหสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดเมตร
ใช่ตรงนั้น ตรงนั้นน้องแตงโมถ้าตกตรงนั้นน่าจะขาดอากาศหายใจก่อน
ก่อนที่จะถึง
ก่อนที่จะถึงพื้น
อืม
ครับ
และธรรมดาร่างกายของมนุษย์นี่ถึงพื้นไหมครับพี่ใหญ่
ถึงพื้นอยู่แล้วครับ
หมายความเวลาเวลาเราเสียชีวิตเนี่ยมันจะถึงพื้น
พอพอน้ำเต็มเต็มท้องเต็มปอดแล้วสำลักน้ำเข้าไปเต็มเต็มนะตัวจะหนักก็ถึงพื้นนะ
หลังจากตายแล้ว
ใช่ครับ
ต้องถึงพื้น
ถึงพื้นนะ
อ๋อ แต่ว่ากรณีที่น้ำลึกเนี่ยก็จะเสียชีวิตเสียก่อน
ใช่ครับขาดอากาศหายใจก่อนนะ จะไม่สำลักอะไรเข้าไปสำลักบ้างแบบ
อืม
ฝุ่นละอองที่มากับน้ำไหลอะไรเงี้ยสำลักไปบ้างฮะครับ
อ่า ไม่ใช่เปื้อนดินเปื้อนโคลนอะไรไม่มี
ไม่ไม่สำลักเต็มเต็มนะฮะ
อืม
ไม่ฮะ มีไปเข้าไปบ้างเหมือนละอองทรายละอองดินอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆฮะครับ
ครับ ครับอันนี้คือความจริงที่เรา คุ้นเจอแล้วก็เห็น
ใช่เพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาผมลงไปแล้วก็สภาพน้ำก็ เออเป็นฝุ่นละออง นะกว่าจะถึงพื้นก็เป็นฝุ่นละออง
ครับ
เล็กๆอย่างเงี้ย
นี่นี่ ที่พี่ใหญ่ดำเข้าไปครับนี่คือสภาพใต้น้ำอ่ะนะ
ใช่ครับ
ครับ ลึกไหมในบริเวณนั้น
เออมีอยู่สองจุดที่เราเก็บนะครับวันนั้นตามคลิปเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
ตรงนี้รู้สึกว่าจะจุดที่จุดแรกครับ อ่าจุดแรกที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งฮะ
ครับ
ตรงนี้ตอนนั้นลงไปประมาณ สิบสามจุดแปด เมตรฮะ
สิบสามจุดแปด สิบสาม สิบสี่เมตรอ่ะนะ
อ่าครับ
อืม แล้วก็ถึงถึงพื้นเลย
ครับถึงพื้นครับแล้วก็ใช้ท่อ
สามสิบสี่เมตร
พี วี ซี ฮะ ยาวประมาณสักหกสิบเซน
อืม
ฮะเปิดหัวเปิดท้ายลงไปกด อ่าชั้นบนจะเป็นดินดินหรือทรายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อ่าอ่า
ก็จะกดเป็นชั้นๆลงไปประมาณหกสิบเซน
ครับ
ครับ แต่จุดนี้จุดนี้เรากดลงไป ไม่เข้าอะเข้าไปนิดเดียวเพราะว่า พื้นตรงนั้นมันมันแข็งมันเป็นดินดินเหนียวแข็งแข็งคล้ายๆดินดานแล้วก็จะมีทรายบ้าง
อื มอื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 ม อืม
นิดหน่อย
ก็เก็บเอาไว้
ครับก็เก็บปิดปิดปากท่อเสร็จแล้วก็เราก็ขึ้นมา
ครับ เขาเก็บเก็บไว้เป็นหลักฐานเสร็จปั๊บพี่ใหญ่บันทึกเลยใช่ไหมฮะ
ก็บันทึกทั้งภาพถ่ายแล้วก็คลิปวิดีโอแล้วก็
ทำหลักฐานบันทึกเอาไว้ว่าพิกัดไหนอย่างไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมอืม
เพราะเรามีมี จี พี เอส อยู่แล้วครับ
ครับสำหรับสำหรับการนี่นี่นี่ นี่คือการหาหลักฐานใต้น้ำ
ครับ
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นจุดที่สองเดี๋ยวเราจะเห็น เห็นโคลนเลนอยู่ที่ในท่อเต็มเลยครับ
ครับ
เพราะว่า จุดที่สองเนี่ยจุดจุดท่าทรายนะครับ
ท่าทราย
จุดท่าทรายที่ว่าคาดว่า ตรงนั้นน้ำประมาณเอ่อสิบเอ็ดจุดสามเมตรฮะ
ครับ
สิบเอ็ดจุดสามเมตร ก็จะเป็นเลน
เป็นท่าทราย
เป็นเลน
อ่า
ข้างล่างจะเป็นเลนอยู่
ข้างล่างจะเป็นเลน
ครับ
อืมอืมอืม
มีทรายเล็กน้อยครับทรายไม่ค่อยมีแทบไม่มีอ่ะนิดๆหน่อยๆฟุ้งๆกระจายกันนั่นเอง
ครับ อืมอืมอืม
ครับ
และพี่ใหญ่เก็บการเก็บแบบนี้นะครับการเก็บแบบนี้เนี่ยได้ใช้ประโยชน์ใน ชั้นศาลหรือชั้นพิสูจน์หลักฐานแค่ไหนเจ้าหน้าที่ได้อำนวยได้นำไปใช้ประโยชน์แค่ไหน
ก็ผมก็ส่งให้คุณอัดนะครับส่งให้ ดี เอส ไอ นะครับเพราะว่า จากการผ่าพิสูจน์ศพ น้องแตงโมเนี่ย ในกระเพาะเนี่ย เลนโคลนเลนโคลนที่อยู่ในกระเพาะในหลอดลมเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกับที่เราไปเก็บหรือเปล่า ลักษณะเดียวกับจุดแรกจุดที่สองอย่างเงี้ยจะเปรียบเทียบได้
อืม อืมอืมอืม
นะครับ อ่า
เลนโคลนที่อยู่ในร่างกายของน้องที่สำลักเข้าไป
อ่า ใช่
อืมอืม อืมมันบอกอะไรหลายอย่างนะว่าพิกัดในการเสียชีวิต
อ่าเพราะว่าเลนโคลนแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
อืม
นะฮะมันจะหยาบมันจะละเอียดคล้ายๆจะมีดินเหนียวบ้างหรือเป็นเลนที่หยาบๆบางทีก็มีทรายปนเยอะอะไรเงี้ยก็ต้องดูตัวอย่างที่เราเก็บมาว่ามันตรงกับ
ครับ ตรงกับในร่างกาย
ที่ผ่าพิสูจน์ใช่ที่ผ่าพิสูจน์ออกมาไหม
หลักฐานที่อยู่
ในกระเพาะอาหารแล้วก็ในหลอดลมฮะ
ครับครับ แล้วก็การการสำลักนะครับมนุษย์เองเนี่ย เอ่ออยู่ที่ ลักษณะของการสำลักธรรมชาติของมันเป็นยังไง
จริงๆแล้วพอตกน้ำลงไปแล้วเนี่ยสำลักน้ำแล้วเนี่ย โอกาสที่จะขาดอากาศหายใจเนี่ย นาทีกว่าๆก็เริ่มไม่รู้เรื่องแล้วครับ
นาทีกว่า
ครับแต่ถ้าสี่นาทีก็เริ่มเป็น คือสมองขาดออกซิเจนไปเยอะก็ก็สมองสมองตายแล้วครับ
สี่นาที
ใช่ครับสี่นาที
อืม แต่กรณีของ
แต่ในน้ำเนี่ยมันจะเร็วกว่าเพราะว่าสำลักน้ำตลอด
อืม ครับ
น่าจะ หมดสติก่อน
อืม
ยังไม่ขาดอากาศขนาดว่ายังเออหมดสติก่อนที่จะถึงพื้น
อืมอืมแต่กรณีของแตงโมเขาว่ายน้ำเป็น
นะครับ ใช่
อืม
ว่ายน้ำเป็นสัญชาตญาณคนนะเวลาตกน้ำยังไงก็ต้องว่ายฮะ
ต้องว่าย
ต้องว่ายอยู่แล้วฮะ
อืม
จะไปกำอะไรเพื่ออะไรอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมครับกำมือเพื่ออะไร
ครับ และการกำมันบอกอะไรเราในหลักฐานที่เขาไปพบน้องแตงโมกำ
ก็ต้องดูดูว่าการกำเนี่ย มีอะไรอยู่ในมือ ใช่ไหมครับอยู่ในมือความลึกน้ำเท่าไหร่
อืม อืม
ผมว่าขาดอากาศหายใจก่อนที่จะไปกำตรงจุดที่สิบกว่าเมตรยี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ย
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้ฮะ
ต้องกำด้านนอก
น้ำตื้นนะ
ต้องกำจากน้ำตื้น
ตื้นกว่านี้ตื้นกว่านี้
อืม
ครับ
แล้วทำไมต้องกำสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยทำไมแสดงมันต้อง เจ็บปวดหรืออะไรต้องกำ
อาจจะ ไม่รู้เพราะว่า ใต้น้ำเนี่ยบางทีน้ำประมาณสักเจ็ดเมตรแปดเมตรเนี่ยยังไม่เสียชีวิต
ครับ
นะครับเหมือน ตะเกียกตะกายได้
อืม
หรือว่าอาจจะบนบกก็ไม่รู้
อืมอืม
นะครับกำจากบนบกลงไปก็ไม่รู้เพราะผม
อืม
เจอมาหลายรายแล้วบางที กำโทรศัพท์ก็ยังกำอยู่
โอ
กำของอะไรก็ยังกำอยู่ใต้น้ำ
้ กำแน่น
ครับกำแน่น
แล้วแม้ว่าจะศพผ่านไปแล้วก็ยังกำไว้
ก็ยังกำอยู่
โอ้แปลกอืม
มีของในมือเนี่ยถ้าตกน้ำไปบางทียังกำอยู่
จนเสียชีวิตก็ยังกำอยู่
ยังกำอยู่
ไม่คลาย
ไม่ขาย
โอ้ทำไมอ่ะพี่
ก็ไม่ทราบเหมือนกันบางทีแบบ
สรีระ
อยู่ที่ว่า เขาขาดอากาศเร็วหรือเปล่า ใช่ไหมครับระหว่างที่ตกลงไปเนี่ยกำอะไรอยู่เนี่ยบางทีก็ยังอยู่ในมืออยู่
อืม อืมขาด
ก็หลายรายนะ
พอขาดปั๊บเออแน่นเหมือนกับ
ครับก็ยังกำมันเกร็งมันเกร็งอย่างเงี้ยมันเกร็งอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกับครีมเลยนะเก่ง อ๋อ
ครับ
ครับครับ กรณีกรณีนี้นะครับ พี่ใหญ่เก็บหลักฐานหลายที่ ที่เกี่ยวข้องกับคดี
ครั้งแรกที่มาใหม่ๆเนี่ย เกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยผมมาเก็บอยู่สี่จุด นะครับ ก็มีที่วัดข้างข่าว
วัดค้างคาว
ครับแล้วก็ที่เจอ เจอศพที่ลอยขึ้นมา
อืม
คาดว่านะครับ แล้วก็จุดที่คาดว่าน้องแตงโมจมตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็จุดที่สงสัยคือท่าทราย
ท่าทราย
ครับ
ครับ ที่วัดค้างคาวเนี่ยเราดำลงไปเก็บอะไรบ้าง
ก็เก็บเหมือนกันนะครับคือใช้ท่อ พี วี ซี เหมือนกัน
อืม
กดลงไปฮะ พื้นผิวที่เรากดลงไปเนี่ย
ครับ
แล้วเก็บตัวอย่างดินทรายขึ้นมา
อ่า
นะครับแต่ตรงนั้นมัน มันไม่มีเลนไม่มีอะไรเจอแต่ทราย
เจอแต่ทราย
ครับ ก็บางทีถ้าถ้าเป็นเลนเนี่ยเราเก็บได้เต็มกระบอกเลยแทงลงไปได้
ครับ
เหมือนที่ถ้าถ้าทรายเนี่ยจะเป็นเลนหมดเลยกดเข้าไปเต็มกระบอกเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็ที่ ท่าพิปูน
ท่าพิบูลก็ มีดินบ้างแต่เป็นดินแข็ง
อืม
แล้วมีดินเหนียว แล้วก็มีทราย
ครับ
ครับทรายที่มันปลิวอย่างเงี้ย ปลิวตลอดเวลาเพราะเจ้าพระยาเป็นน้ำขึ้นน้ำลง
ครับ
เหมือนจะพาตะกอนไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม สี่สิบปีสี่สิบปีที่ผ่านมานะครับ พี่ใหญ่ เอ่อหลายคดีก็คงจะผ่านมือการเก็บหลักฐานต่างๆเนี่ยพี่ใหญ่อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเจอประสบการณ์อะไรบ้าง
ประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ยบางทีสภาพศพใต้น้ำเนี่ยเจอเจอเยอะมากเพราะว่าเราก็จะถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายวิดีโอไปด้วยว่าเขานอนท่าไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ท่าไหนอย่างเงี้ย จริงๆลักษณะถ้าลอยขึ้นมาเนี่ย น่าจะบวมหมดอืดหมด
ถ้าลอย
ตัวเราหน้าเราเนี่ยบวมหมดอืดหมด
อืดหมด
ใช่ครับ
ท้องอืด
อืดอืดหมดนะ
อืม
สามวันเนี่ยอืดหมดแล้วครับ
สามวันอืดหมดแล้ว
เพราะว่าจะเกิดแก๊สในในช่องท้องในลำไส้ในอะไรพวกในกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะบวมออกมา
อืม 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 อืม
ครับ
บวมเหมือน ลูกโป่งอะนะ
อ่าบวมกลางแขนกลางมืออย่างเงี้ยบางทีก็คว่ำหน้าบางทีก็หงาย
อืม อืมอืม
แล้วแต่ ครับ
ครับ ส่วนกรณีของแตงโมก็ท่านผู้ชมก็ไปตามเอาเองว่า
ครับว่าสภาพเป็นแบบไหน
เป็นแบบไหน
ใช่
อ่าแต่ว่าคนที่จมโดยรวมแล้วก็จะ
ถ้าอืดโดยธรรมชาติก็อืดหมดแล้วฮะ
อืดหมดเลย
ถ้ายังไม่เจอใต้น้ำนะครับถ้าเจอข้างบน
อืม แล้วสภาพหน้าตาเลยครับคนที่จมน้ำปกติหน้าตา
ก็จะบวมทุกอย่างครับบวม
บวม
ตาถลนสองข้างอย่างเงี้ย
อืม
บางทีก็ลูกตาหลุดออกมาเลยเท่าไหร่วันถ้าติดหลายวัน
อืมถ้าติดหลายวันหลุดออกมาเลย
ครับ แต่ถ้าหลุดก็จะหลุดออกไม่ไม่ออกมาข้างเดียวออกออก
ถ้าเกิดว่า ออกมาข้างหนึ่งอีกข้างไม่ออกล่ะมันมีความหมายว่าอย่างไร
มันก็อยู่ที่ สภาพการตายฮะ
ว่า
สภาพการตายตายธรรมชาติหรือตายผิดธรรมชาติ
อ๋ออ่านได้อีกนะ
ใช่อ่านได้อีก
อ่านหลักฐานได้อีก
ครับก็โดยรวมก็เอาหลายๆหลายๆปัจจัยเข้ามาเข้ามาวิเคราะห์ว่า สภาพมีบาดแผลไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าถ้าจมน้ำตายธรรมชาติก็ลักษณะก็อย่างเงี้ยบวมหมด
บวมหมด
ถ้าหลายวันหน่อยก็ตาถลน ออกมาด้วย
อืม ทุกรายแบบนี้
ทุกรายฮะ
ที่ผ่านมือพี่ใหญ่มา
ทุกรายครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายทุกราย
สี่สิบปี อ๋อ
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดว่า ตายแบบไม่ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีสภาพร่างกายที่
จริงๆแล้ว
ไม่ปกติ
หมอแต่ละหมอที่ที่ไปชันสูตรไม่ว่าจะตามโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามองออก
อ๋อ
เขามองออกอยู่แล้วฮะ
เพราะเขาเรียนมา
เขาเรียนมาฮะผมไม่ได้เป็นหมอผมผมแค่ใช้ประสบการณ์ที่เราดูอะแต่ละศพแต่ละศพเราสังเกตว่าลักษณะเนี้ย
อืม
เกือบทั้งหมด
อืม
ครับ
จะมีลักษณะ ตายธรรมชาติก็แบบหนึ่ง
ใช่ครับผิดธรรมชาติก็แบบนึงใช่
ตายผิด ก็แบบหนึ่งอืมอืมอืม ตายแบบผิดธรรมชาติบ้าง อยากให้พี่ใหญ่ให้ความรู้หน่อย
ผิดธรรมชาติเหรอ
เออที่ประสบการณ์ที่เจอเจอ
ผิดธรรมชาติก็ ก็จะมีบาดแผล
บาดแผล
อ่าบาดบาดแผลร่องรอย ร่องรอย
อ๋ออาจจะมีการฆาตกรรมมาก่อน
ใช่มีร่องรอยว่าบาดแผลเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยของมีคมหรือบาดแผลโดนกระแทก
อืม ถูกทำร้าย
ดูครับดูกระดูกแต่ละชิ้น ทุกส่วนของร่างกายมีแตกหักไหมใช่ไหมครับผมว่า
อืม
ผมก็ตอบไม่ได้นิติเวชเขาจะเก่งกว่าเราเยอะ
อืมอืม
เราก็แค่ว่าเออพอจะรู้ทางนี้บ้างเพราะว่าบางทีเราก็คุยกับหมอบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม คือถ้าเกิดว่า ไม่ได้ตายแบบธรรมชาติในน้ำอาจจะถูกฆาตกรรมมาถูกทำร้ายมาแล้วก็จับมาโยนน้ำเนี่ยก็แบบหนึ่ง
ใช่
อืมกระดูกแตกแผลร่องรอยมีเนาะ
ใช่ก็ต้องดูที่บาดแผลเป็นหลัก
อืมอืมอืม
ครับเพราะบาดแผลแต่ละอย่างเนี่ยคุณหมอเขารู้อยู่แล้วครับว่า โดนโดนของแข็ง ของมีคมไหมลักษณะเป็นอะไรเป็นมีด
อืม
เป็นอะไรหลายๆอย่างนะผมว่าคุณหมอน่าจะดูออก
อืม ครับ ครับครับ พี่ใหญ่ตะเวนมา สี่สิบปีนะครับ ไปที่ไหนมาบ้าง